สวัสดีจ้า วันนี้เจอกับเนเน่ยูน้อยร้อยโลนะคะ วันนี้เนเน่อยู่กันที่สมชายคาร์เซ็นเตอร์สาขาอรัญนะคะ มาพาลูกค้ามาชมรถเข้าใหม่ค่ะ คันนี้นะคะ Toyota Yaris นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Yaris ห้าประตูนะคะ ได้สีบรอนซ์เทาสวยๆเลยเนเน่ให้ดูตั้งแต่ด้านหน้าค่ะทุกคนค่ะ ตาไฟเป็นตาไฟโปรเจคเตอร์นะคะ คันนี้โรมดำมาแล้วเรียบร้อยนะคะ มีไฟ daylight มาด้วยนะคะ อยู่ตรงนี้ถ้าใครมองไม่เห็นนะ เห็นปะมีไฟ daylight มาให้นะคะ แล้วก็ด้านล่างสุดนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ นี่ให้ดูสีเลย สวยมากจึ้งมากแม่คันนี้ใครชอบสีบรอนซ์เทาแบบนี้นะคะ คันนี้ต้องโดน และมานี่เลย คันนี้นะคะแม็กได้เป็นแม็กอลลอยจาก Toyota นะคะ ยางเดี๋ยวเนเน่เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะ ย้ำว่าเดี๋ยวเนเน่เปลี่ยนยางให้ใหม่เพราะคันนี้เป็นรถบ้านเพิ่งเข้าทุกคน ดูจากรอยน้ำฝนที่เข้ามานะคะ ก็คือวันนี้ที่ร้านของเราฝนตกเนาะมันก็จะชุ่มฉ่ำกันสักนิดนึงก็จะเลอะเทอะกันสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะคันนี้กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะจ๊ะเช่นเดียวกันค่ะ ฟิล์มเดี๋ยวลอกติดให้ใหม่เลย ลอกติดให้ใหม่เลยนะคะคันนี้มีคิ้วมาให้แล้วด้วย ที่เปิดที่จับประตูนะคะ ตรงนี้เป็นโครเมียมนะคะ มีที่กันเล็บให้ด้วยนะ มีที่กันเล็บให้ด้วยนะคะ นี่เปิดให้ดูด้านในเลยค่ะ เปิดให้ดูด้านในกันเลยนะคะ คันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติจ้ะทุกคนจ๋า อันนี้เป็นที่คลุมเบาะนะ ไม่ใช่เบาะขาดนะคะ อันนี้เป็นที่คลุมเบาะ เพราะว่าเป็นรถบ้านเพิ่งเข้ามานะคะ เดี๋ยวลอกนะคะ ทิ้งนะคะ ถอดทิ้งให้เลย ถอดทิ้งให้เลยนะจ๊ะ ไม่ต้องเป็นกังวลไป ให้ดูด้านหลังด้วยนะคะ นี่เปิดออกมา เขามีที่คลุมเบาะนะคะ ทุกคนเขามีที่คลุมเบาะนะตรงนี้นะ ใครที่สนใจคันนี้โทรเข้ามาหาเนเน่ได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สาม หก นะคะ อันนี้ก่อนเปิดด้านหลังให้ดูจะให้ดูสักนิดนึงนะคะ ตรงนี้มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้แล้วนะ มีที่ปัดน้ำฝนให้นะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ถึงสองจุดนะ คือตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ เดี๋ยวเนเน่จะเปิดด้านหลังให้ทุกคนได้ดูกันสักนิดนึง นี่ เออ นี่นะคะ สามารถเก็บของได้นะ กว้างขวางเลยแหละ กว้างขวางเลย ถ้าใครรู้สึกว่าเราไม่ได้ใช้ตรงนี้นะคะ สามารถถอดออกได้นะทุกคนจ๋า สามารถถอดตรงนี้ออกได้เลยนะคะ ถ้าไม่ใช้นะ ถ้าไม่ใช้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาลงนะคะ นี่ เออ ไป เดี๋ยวเนเน่จะพาไปเดินดูห้องเครื่องค่ะทุกคน รถที่เข้ามาส่วนใหญ่ที่ร้านเรานะคะ หน้าสวยภายในสวยนะคะ รอบๆคันสวย ห้องเครื่องก็ต้องสวยเช่นเดียวกันค่ะ อย่างคันนี้นะคะ คันหน้าเดิมไม่มีบิดไม่มีโค้งไม่มีงอแน่นอนนะคะ และดูให้ดูสภาพห้องเครื่องค่ะ สภาพห้องเครื่องคือกริบมาก รอยอาร์คจากโรงงานนะคะ ก็ยังอยู่นะ นี่ดูไล่ที่ฝากระโปรงได้ด้วยนะคะ ฝากระโปรงก็ยังสวยๆอยู่เลย ใครที่สนใจคันนี้ค่ะ โทรเข้ามาหาเนเน่เลยค่ะ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า ห หนึ่งห้าสี่สามหก นะ อยากรู้ราคาคันนี้ ทักเข้ามาค่ะ โทรเข้ามาเลยช่องทางการติดต่ออื่นๆเนเน่ก็ขึ้นให้ไว้ที่ด้านล่างแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าถูกใจคันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เนเน่ด้วยนะจ๊ะ อยากดูคันไหนคอมเมนต์มาเดี๋ยวน้องหามารีวิวให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเนเน่ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ เมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆแบบนี้ให้นึกถึงเนเน่นะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย สวัสดีค่ะ
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองอะค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ
สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ